วันนี้ผมได้จัดทำคลิปขึ้นมาเนื่องในโอกาสที่มีคนติดตามครบ 300 Subscribe นะครับ คิดว่าจะมาแจกรางวัลก็คือเหรียญที่ระลึกของไทยนะครับ แล้วก็เหรียญต่างประเทศนะครับ จะแบ่งเป็น 3 รางวัลนะครับ รางวัลที่ 1 ก็คือเป็นชุดเหรียญกาญจนานะครับ ไม่ผ่านใช้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญ10 เหรียญ5 เหรียญ2 บาท เหรียญ1 บาท เหรียญ50 สตางค์ แล้วก็เหรียญ25 สตางค์นะครับ กาญจนาไม่ผ่านใช้นะครับ 1 ชุดนะครับ เป็นรางวัลที่ 1 รางวัลที่ 2 ก็คือเหรียญ20 บาท UNC นะครับ ไม่ผ่านใช้ วันทหารผ่านศึกนะครับ ปี 2541 นะครับ แล้วก็รางวัลที่3เนี่ยเป็นเหรียญต่างประเทศนะครับ เป็นเหรียญเซน อับราฮัมลิงคอล์นนะครับ กับเหรียญเยนของญี่ปุ่นนะครับ แต่อยากจะให้มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับ กิจกรรมสนุกๆเล่นกันนิดนึงนะครับ คืออยากจะทราบความคิดเห็นนะครับของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมเนี่ยนะครับ ว่ามีความคิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับ ครับ เรื่องมันเป็นอย่างนี้นะครับ คือเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมได้ซื้อเหรียญเป็นถุงนะครับ เหรียญ2 บาท รุ่น ปีสันติภาพสากลนะครับ 2529 เนี่ย นะครับ พอเห็นสภาพถุงแล้วเนี่ยก็มาดูแล้ว มันก็อยากจะแกะมาดูนะครับว่าข้างในเนี่ยเหรียญมันจะ สภาพเป็นยังไงนะครับ พอแกะมาแล้วเนี่ยก็ได้เห็นสภาพเหรียญที่ว่ามันมี เป็นค่อนข้าง หลากหลายนะครับ สีแปลกๆ มีทั้ง สีออกทองทองนะครับ สีออกลุ้งก็มีครับ อมลุ้งก็มี อมทองก็มี อมเขียวก็มีนะครับ แล้วก็ออกด่างๆดำๆก็มีนะครับ ออกน้ำตาลก็มี ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ อันนี้ผมอยากทราบความคิดเห็นของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมนะครับ ว่าถ้าเกิดเป็นคุณนะครับ คุณจะทำอย่างไรนะครับ ระหว่าง 1 ล้าง แล้วก็ 2 ไม่ล้างนะครับ ถ้าเกิดล้างมีเหตุผลว่าล้างเพราะอะไรนะครับ หรือว่าถ้าเกิดไม่ล้างเนี่ยมีเหตุผลว่าไม่ล้างเพราะอะไรนะครับ ก็เป็นทางเลือกว่าล้างหรือไม่ล้าง แล้วก็ล้างเพราะอะไร ไม่ล้างเพราะอะไรนะครับ ใครตอบแล้วมีเหตุผลที่สุดนะครับ หรือว่าโดนใจผมที่สุด 3 รางวัลนะครับ ก็ เป็นรางวัลที่ผมแจ้งทางต้นตั้งแต่ต้นคลิปไปนะครับ 3 รางวัลนั้นนะครับ ใครตอบได้มีเหตุผลและโดนใจผมที่สุดนะครับ ก็จะได้รับไปนะครับ ผมจะปิดรับแสดงความคิดเห็นในวันที่ 30 ตุลา 2564 นะครับ แล้วก็จะประกาศผลรางวัล วันที่ทั้ง 3 รางวัลเนี่ยวันที่ 5 พฤศจิกายน 2564 ครับ ทั้ง 3 รางวัลนะครับ ผ่าน ลิงก์ YouTube ตรงนี้นะครับ แล้วก็ รางวัลที่ได้เนี่ยผมก็จะส่งไปถึงบ้านเลยครับ นะครับสำหรับทั้ง 3 ท่านนะครับ ผมจะส่งให้ถึงบ้านเลยครับ ขอย้ำนะครับว่าแจกจริงนะครับ แจกจริง เพราะว่า ครบ 300 Subscribe แล้วถ้าเกิดต่อไปครบ 1,000 Subscribe เมื่อไหร่เนี่ยผมจะมาเล่นกิจกรรมอย่างนี้อีกนะครับ จะแจกรางวัลให้ใหญ่กว่านี้นะครับ คอยติดตามแล้วก็ หาคนมาร่วม Subscribe ผมนิดนึงนะครับ ร่วมแชร์ ร่วมไลค์ร่วมติดตามให้ผมนิดนึงนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ